กางเต็นท์ Camping ริมทะเลตกปลาได้ ครับสวัสดีครับวันนี้แอดอยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับจะพามาแนะนำลานกางเต็นท์สุดชิลที่ติดทะเลเลยนะครับบรรยากาศเหมือนได้อยู่หาดส่วนตัวนะครับสาย Camping จะต้องถูกใจแน่นอนครับ เพราะที่นี่สามารถตกปลาได้นะครับเล่นน้ำได้และยังพาน้องๆสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้ด้วยนะครับ พูดสักขนาดนี้คงอยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าจุดนี้อยู่ที่ไหนครับตามแอดมาได้เลยครับ ลานกางเต็นท์ Camping บ้านคุณเย็นสเกาวท์นะครับเป็นสถานที่กางเต็นท์เอกชนตั้งอยู่ตำบลชากพงนะครับอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับไม่ไกลจากหาดแหลมแม่พิมพ์เลยนะครับซึ่งที่นี่เขาเปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปกางเต็นท์ริมทะเลได้แบบชิลๆเลยนะครับ บรรยากาศของที่นี่คนน้อยครับไม่พลุกพล่านครับได้ feel เหมือนมาหาดส่วนตัวเลยครับจุดนี้เป็นลานกางเต็นท์เล็กๆนะครับแต่มีความรู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูกเลยนะครับมีคาเฟ่เล็กๆให้นั่งเพลินๆใต้ต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงาตลอดทั้งวันไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะครับ หรือจะลงเล่นน้ำก็สามารถเล่นได้นะครับจุดนี้ทะเลไม่เป็นแอ่งนะครับสามารถเล่นน้ำได้อย่างปลอดภัยครับไม่ต้องกังวลเลยครับ ที่นี่ยังสามารถตกปลาได้สามารถปิ้งย่างได้สัตว์เลี้ยงก็สามารถเข้าได้นะครับสาย Camping ตกปลาไม่ควรพลาดเลยนะครับ ลานกางเต็นท์ที่นี่นะครับสามารถรองรับได้แค่สิบเต็นท์ต่อวันเท่านั้นนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจต้องโทรมาจองก่อนนะครับไว้แอดจะแจ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับส่วนค่าบริการใครมาก่อนเดือนเมษายนนี้ยังเป็นราคาเดิมอยู่นะครับคือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคนครับหลังจากเดือนเมษาเป็นต้นไปนะครับอัตราค่าบริการจะปรับเพิ่มเป็นสองร้อยบาทต่อคนนะครับสำหรับเด็กต่ำกว่าสิบขวบเข้าฟรีไปเลยครับส่วนเรื่องไฟฟ้าก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับเพราะเขามีปลั๊กไฟให้บริการหลายจุดครับห้องน้ำก็มีให้บริการเหมือนลานกางเต็นท์ปกติทั่วๆไปเลยครับ การเดินทางมาที่นี่ก็ไม่ยากนะครับขับรถมาจากชายหาดแหลมแม่พิมพ์นะครับประมาณสี่กิโลเมตรครับ ก็จะเห็นป้ายบ้านคุณเย็นสเกาอยู่ทางด้านซ้ายมือเลยนะครับแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณแค่ร้อยเมตรเองนะครับก็จะเจอลานกางเต็นท์อยู่ริมทะเลเลยครับหรือจะปักหมุดใน จี พี เอส ว่าบ้านคุณเย็นสเกาก็ง่ายดีนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับลานกางเต็นท์แห่งนี้ครับสถานที่พักผ่อนชายทะเลที่แสนเงียบสงบที่ได้สัมผัสวิวทะเลอย่างใกล้ชิดครับใครที่อยากหาเวลามาพักผ่อนในวันหยุดริมชายหาด Camping ริมทะเลนะครับแวะมาที่นี่ได้เลยนะครับ กับบรรยากาศอันแสนเงียบสงบครับนั่งรับลมทะเลเย็นๆนะครับบอกเลยว่าดีต่อใจจริงๆครับ